สวัสดีค่ะทุกท่านสวัสดีค่ะ เอฟ ซี ดอกอุ๋งอิ๋งทุกคนสาวน้อยหน่อยเพชรบ้านแพงทุกท่านค่ะ ทุกท่านคะเมื่อคืนนี้หลายคนก็สิไห้นำน้องอุ๋งอิ๋งเนาะน้องอิ๋งร้องไห้อ่าพ่อโจบ่โจเอาทองไปเซอร์ไพรส์ให้น้อง โอ้ยก็สิบ่ไห้เลยเนาะค่ะทุกท่านบ่ได้ก็ไห้นำค่ะไห้นำน้องน้องก็ตกใจเนาะบ่นึกว่าฝันว่าพ่อสิมาเฮ็ดแบบนี้เนาะเอาทองมาให้น้องทั้งที่เพิ่นก็เว้าแล้วนะเพิ่นทำคลิปออกมาเว้าแล้วว่าขอแสดงความเสียใจกับอุ๋งอิ๋งนะคะบ่ได้ทองว่าบ่ฮอดสองล้านน้องอิงเราก็เข้าใจว่าตัวเองบ่ได้นะคิดว่าบ่ได้ละพ่อบ่ให้แล้วพ่อโจบ่ให้แล้วนะคะบ่ได้ก็คิดคือกันว่าพ่อโจคือสิบ่ให้เนาะแต่หลายคนก็เว้าอยู่ว่าบ่แน่ได้พ่อโจเพิ่นเพิ่นชอบเฮ็ดคอนเทนต์เพิ่นชอบเซอร์ไพรส์ซั่นบ่ได้ก็ว่าโอ้ยอาจสิแม่นเด้เนาะบางทีเพิ่นก็อาจสิให้ก็ได้บ่ให้ก็ได้ก็ค่อยเบิ่งค่อยเบิ่งว่าซั่นบัดเมื่อคืนนี้เพิ่นไปร้านทองเพิ่นผ่านร้านทองพอดีเพิ่นก็เลยจอดรถซื้อละซื้อทองซื้อให้น้องลำเพลินนำพร้อมอันน้องลำเพลินได้สร้อยอุ๋งอิ๋งได้สายแขนอันร้านทองเจ้าของร้านทองก็บอกว่าเอาซื้อให้น้องอุ๋งอิ๋งบอกค่ะว่าซั่นฮู้จักได้ละอันละว่าเราติดตามแล้วเบิ่งคลิปอยู่แล้วเว้าบัดเพิ่นเข้ามาในอันในอันเต็นท์เนาะในเต็นท์ในในเต็นท์ของน้องอุ๋งอิ๋งกำลังแต่งตัวอยู่น้องภูมิใจกำลังอ่าลงพื้นรองพื้นให้น้องอยู่เพิ่นก็เว้าเรื่องนั้นเรื่องนี้เนาะเพิ่นก็เฮ็ดทำท่าคือๆได้คือๆเพิ่นละเข้ามาว่าบ่ได้สองฮอดสองล้านอุ๋งอิ๋งว่าเป็นหยังจ้าอุ๋งอิ๋งเว้าบัดนี้เพิ่นก็เพิ่นว่าหลับตาหลับตาเพิ่นว่าหลับตาบอกให้ให้ให้น้องอิงหลับตาช่วงที่น้องภูมิใจลงลงลงพื้นอยู่หลับตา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 ไม่หลับตาว่าซั่นเพิ่นเอาเป็นเอาอ่าถุงทองนะซองทองน่ะเนาะกองทองนะไปวางใส่มือน้องอุ๋งอิ๋งน้องอิงละลืมตาขึ้นมาน้องอิงละเห็นอ้าวอ้าวน้องอิงก็ตกใจเนาะอ้าวอ้าวก็เป็นแบบนี้น้องอิงล่ะไห้ค่ะทุกท่านน้องอิงไห้ไทเฮาก็ไห้นำคนเห็นก็ไห้นำผู้ชายแม่หญิงว่าว่าผู้ใดนะ เอฟ ซี น้องอิงนะคะเห็นแล้วเขาจะมาเว้าให้กันฟังว่าไห้กันน้ำตาไหลปานใดก็ไหลนำไห้นำพร้อมเบิ่งก็ไห้พร้อมฮอดบ่โจเพิ่นก็สิไห้นำเนาะให้ลูกนำลูกสาวเพิ่นไห้ไห้ไห้คือน้องปลื้มใจน้องดีใจแล้วก็น้องก็บ่คิดว่าสิเป็นแบบนี้นะคะนี่ว่าคิดว่าพ่อพ่อโจสิเซอร์ไพรส์แบบนี้แม่น้อยเพิ่นก็ไห้คือกันแม่น้อยเพิ่นก็ไห้ยกมือยกยกมือไห้พร้อมโอ้ยน้องอิงก็ไห้จนติดมัดหน้าปิดตาไห้มีแล้วล่ะพวกเรา เอฟ ซี พ่อพ่อแม่สิบ่ให้น้ำน้องเนาะเพราะว่าไห้ด้วยความปิติยินดีไห้ด้วยความดีใจกับน้องอุ๋งอิ๋งนะคะไห้บ่โจเพิ่นก็เฮ็ดคือโพดเนาะเจ้าก็อย่าเฮ็ดคักหลายเนาะโอ้ซุมข่อยก็หัวใจสิวายนำเจ้าเจ้าบอกว่าเจ้าบ่ไห้แล้วเจ้ามาไห้แต่ว่าหลายคนก็เชื่อเด้เชื่อว่าเราไห้อยู่แล้วจั่งใดเราก็ไห้อยู่แล้วเราเฮ็ดคอนเทนต์ซื่อๆว่าซั่นบ่ได้ก็จอบเบิ่งซอบเบิ่งได้ว่าเราสิไห้บ่เราสิไห้แต่น้องอิงแล้วน้องอิงเชื่อแล้วว่าพ่อพ่อบ่ไห้แล้วพ่อคงบ่ไห้แล้วพ่อบอกแล้วน้องก็ว่าเป็นหยังค่ะพ่อว่าบ่ได้ได้บ่ได้ก็สร้างขอที่ในใจ เอฟ ซี ก็พอแล้วน้องเว้านั่นเพราะว่า เอฟ ซี พ่อพ่อแม่เพิ่นก็เฮ็ดได้เท่าที่เพิ่นเฮ็ดได้นั่นล่ะอีตนเพิ่นน้องเว้าโอ้น้องเว้าออกมาคำที่น้องเว้าออกมามันซาบซึ้งหัวใจของพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี หลายคือหยังนี่เด้อนะคะแต่เมื่อคืนนี้ปรากฏว่าน้ำตาแตกค่ะทุกพี่น้องน้ำตาแตกน้ำอุ๋งอิ๋งน้ำแม่น้อย โอ้ยบ่โจกับบ่โจเท่านั่งอยู่หันน้ำตาก็สิออกน้ำพร้อมเพิ่นว่าโอ้ยยังพ่อก็สิให้น้ำแล้วว่าซั่น มันเป็นความปลาบปลื้ม ตื้นตันดีใจน้ำตาแห่งความตื้นตันดีใจน้ำตาแห่งความตกใจพร้อมตกใจบ่คิดว่าสิเป็นแบบนี้บ่คิดว่าพ่อสิเซอร์ไพรส์บ่คิดว่าพ่อสิให้พ่อให้พ่อหยังพ่อเพิ่นบอกว่า บ่แม่นให้ย้อนสองล้านวิวเด้อให้คนขี่จักรยานเพิ่นบอกให้คนถีบจักรยานขี่จักรยานแม่น น้องขี่จักรยานน่าฮักน่าฮักเป็นตาแพงแท้ นะคะ อันไผเห็นไปก็อยากเบิ่งลี่เบิ่งแล้วลี่เบิ่งอีกนะเบิ่งแล้วเบิ่งอีกคนเบิ่งแล้วเบิ่งอีกก็เพราะจักรยาน เพราะน้องถ่ายรูป แอบถ่ายรูปอ่าพี่ชายกับอัน ผู้สาวพร้อมแล้วก็เบิ่ง น้อง ซ้อนท้ายจักรยานกับพี่ชายไปพร้อมโอ้คือน่าฮักก็ก็ไล่กันกับพี่ชายนางย่างกลับขึ้นมาหันหลังย่างมา ยิ้มเปื่อยๆด้วยความสะใจเห็นแล้วมันน่าฮักเป็นตาแพงเบิดนะคะน้องอิงแบบธรรมชาติธรรมชาติน้องแสดงได้เป็นธรรมชาติหลายๆนะคะพ่อโจเพิ่นว่าพ่อโจว่าพ่อให้ ให้อันในฐานะ ค่าถีบจักรยานว่าซั่น โอ้ยเนาะ หัวใจสิวายค่ะทุกท่าน เอาไปยื่นใส่มือประเด็นก็เบิ่งอะล่ะเบิ่งกันแล้วเบิ่งตั้งแต่เพิ่นไปซื้อทองแล้วแต่ตอนตอนที่ตอนที่เพิ่นเฮ็ดคลิปว่าเพิ่นบ่ให้ประเด็นก็เบิ่งเบิ่งกับประเด็นก็ยังบ่ได้มั่นใจว่าเพิ่นสิซื้อให้หรือบ่ซื้อให้แต่เพิ่นไปเฮ็ดคลิปตอนเพิ่นไปซื้อทองนะประเด็นก็เลยเบิ่งแล้วเออได้แล้วได้แล้วประเด็นก็เลยว่าได้แล้วน้องอิงได้แล้วได้ทองแล้วเพิ่นซื้อให้แล้วแต่เพิ่นเอามาให้น้องอิงแต่น้องอิงบ่รู้บ่รู้แม่น้อยก็บ่รู้ว่าสิได้ทองเนาะอ่ะแต่หลายคนที่เป็น เอฟ ซี ก็เบิ่งเบิ่งแล้วรู้แล้วว่า น้องสิได้แล้วแต่ตัวน้องบ่รู้พอเข้าไปในเพิ่นก็ รับตารับตายื่นใส่มือน้องน้องก็ตกใจเนาะน้องก็มาอ้าน้องดีใจดีใจน้องก็ก้มกราบพ่อโจ ไหว้พ่อโจไหว้แล้วไหว้อีกก้มกราบพร้อมโอ้ยนี่ความกตัญญูรู้คุณนะคะทุกท่านเป็นเด็กน้อยที่โอ้น่าสรรเสริญย่อๆน่าเป็นตัวอย่างที่ดีๆมากนะคะ ไหว้แล้วขอบคุณแล้วก็กราบก้มกราบผู้มีพระคุณ เห็นแล้วมันปลาบปลื้มใจค่ะ น้ำตาก็ไหลออกมาเลยค่ะทุกท่านหลายคนเป็นแน่นอนประเด็นว่าทุกคนหลายคนจิตใจอ่อนไหว หลายคนหากน้องอิงเป็นแน่นอนเป็นทุกคนนะคะประเด็นเห็นไลฟ์สดว่า มื้อเช้านี้มีคนมาบอกว่าโอ้โหเทพทุกคนนะคะให้น้ำนองอุ้งอิงน้ำตาไหลน้ำนองอุ้งอิงเมื่อคืนนี่ให้น้ำพร้อมนะให้น้ำพร้อมว่าหยังเฮาก็รู้อยู่แล้วว่าพ่อโจเพิ่นซื้อให้แล้วเนาะเฮาเห็นคลิปแล้วเนาะแต่เฮาเห็นน้องอิงตกใจตื่นเต้นดีใจตื้นตันตื่นใจในความอดีของพ่อ โอ้ยกระแทบ่แม่นพอแท้เขาเจ้าก็ฮักกันแพงกันหลายหลายนี่แหละน้ำใจบอสโจนะคะประเสริฐประเสริฐยิ่งนักเลยนะคะประเสริฐนะคะเป็นบริหารที่ดีมากๆเลยสมได้รับรางวัลนะคะน้องอิงกับสมได้รับรางวัลลูกกตัญญูดีเด่นนะคะก็ฮักแพงทุกคนในวงบ่แม้แต่น้องอิงอุ๋งอิงผู้เดียวนะคะเพิ่นฮักเบิดทุกคนให้ความเป็นเมตตาทุกคนทุกคนเลยนะคะทุกท่านและเมื่อคืนน้องอิงกับประทับใจอีกครั้งหนึ่งทำภาพประทับใจน้องเอามาไล่เงินไปมอบให้ผู้นั้นผู้นี้ไป Happy Birthday ในวงนะคะทั้งพ่อพ่อแม่แม่พ่อยุทธแน่แม่อ่าอ่าแม่สกาวเดือนพร้อม แล้วก็หลายหลายคนนะคะน้องเอาไปให้นะคะ Happy Birthday นะคะหลายคนแม่แก้มสกาวเดือนก็ก็หอมแล้วหอมอีกหอมฮักกันแพงกันหลายนะคะทุกคนในวงฮักน้องอุ๋งอิงหลายนะคะเพราะทุกคนก็มีชีวิตดีขึ้นค่ะเพราะน้องอุ๋งอิงน้องอุ๋งอิงเป็นคนตัวชูวงเนาะตัวชูวงมีงานเข้ามาทุกมือทุกมือเลยมื้อนี้พักวงนะคะมื้ออื่นก็แสดงอยู่อำเภอบ้านม่วงอีกเนาะนะคะ ได้ข่าวว่าน้องบ่บ่ค่อยสบายท้องเสีย น้องกินอาหารทะเลอาหารเป็นพิษก็เป็นห่วงน้องอยู่ได้ค่ะทุกท่านนะคะ ดีใจค่ะทุกท่านอ่าดีใจนำน้องน้องอีกหลายจนน้ำตาไหลจนไห้น้ำน้องค่ะทุกท่านนะคะ เป็นคือกันเนาะโอ้ยนะคะเฮาฮักของเฮาเนาะเฮาแพงของเฮาเนาะเห็นน้องมีความสุขเฮาก็สุขนำ น้องมีทุกข์เฮาก็ทุกข์นำน้องไห้น้องเฮาก็ไห้นำนี่แหละค่ะ เฮาฮักเฮาความฮักเฮารักไม่แบบรักแบบไม่มีเงื่อนไข รักแบบแบบอัตโนมัติน้ำตาไหลแบบไม่มีมีรู้ตัวนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะที่ทุกท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับปอแดงนะคะเข้ามารับชมปอแดงเว้าคุยให้ฟังในคลิปนี้ก็ขอกำลังใจในเด้อค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ปอแดง ชาแนลในเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ